ครับ หลังจากสงกรานต์มานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะครับ ก็งานที่ค้างเก่านะครับ เราก็มา สะสางกันหน่อยนะครับ ก่อนสงกรานต์ก็เสร็จไม่ลงนะครับ ก็มีมาต่อเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ S-Class 280 คันนี้นะครับ พร้อมที่จะส่งลูกค้านะครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ทั้งในห้องเครื่อง นะครับ เก็บ สายไฟนะครับ เก็บหัวฉีดแก๊สนะครับ ให้อยู่ในแนวตั้ง นะครับ อยู่ในแนวตั้งเรียบร้อยนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของหัวฉีดเนาะ จากประสบการณ์ที่เราเคยทำมานะครับ แล้วก็ฝาครอบวาล์วนะครับพ่นสีเรียบร้อย นะครับ ก็ดูดีนะครับ ไม่ให้เทอะทะจนเกินไปนะครับ ในห้องเครื่องก็จัด พวกสายไฟ ท่อน้ำท่อ ลมต่างๆนะครับ ให้เข้าอยู่ใน ระบบระเบียบนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบสักเท่าไหร่นะครับ ก็เก็บเรียบร้อยนะครับ แผงไปอัดฉีดไว้เรียบร้อยนะครับ ข้างล่าง ครับ ก็มาใส่แผงแล้วเรียบร้อยนะครับ สเปเซอร์ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยออกมาอีกนิ้วหนึ่งนะครับ ออกมานิ้วหนึ่งก็ จะมองนะครับ ก็ยังใกล้เคียงนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าข้างหลังมันจะหุบนะครับ ก็เลยดึงออกมานิ้วหนึ่งนะครับ สเปเซอร์ออกมานิ้วหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ดู กลมกลืนกับข้างหน้านะครับ กลมกลืนกับล้อหน้านะครับ ก็เสร็จงานนะครับ พร้อมส่งนะครับ แล้วก็สำหรับ V70 คันนี้นะครับ ก็ว่ากันต่อนะครับ ความเรียบร้อยในระบบแท่นนะครับ แท่นเครื่องมีสั่นเล็กน้อยนะครับกำลังแก้ไขอยู่นะครับ ว่าฉีดแก๊สก็ได้วางไปเรียบร้อยนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ฉีดแก๊สก็ได้ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ124 คันนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ค่อนข้างจะเล็กลูกค้าก็เลยอยากได้ให้มันใหญ่กว่านี้ได้ไหม นะครับ เราก็หาของญี่ปุ่นมาแปลงลงให้นะครับสำหรับ124 คันนี้กำลังนั่งแปลงอยู่นะฮะ นั่งแปลงอยู่ นี่เลยครับ เป็นโตโยต้านะครับ เป็นของโตโยต้า Fortuner หรือว่า Revo ตัวใหม่นี้นะครับ เพราะว่านี้จะมีไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ สามารถที่จะพับได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ยึดในแนวเดียวนะครับ มันก็เป็นรูปสามเหลี่ยมแนวเดียวกันนะฮะ นะครับ สามเหลี่ยมแนวเดียวกัน ตัวนี้จะมี กรอบจะเป็นโครเมียมนะครับ นะฮะเรายังไม่ได้ประกอบนะครับ ใส่ปิ๊ง ครับถ้าประกอบเข้าไปก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะถ้ามองจากข้างหน้ามามันก็ ก็พอดูได้นะครับพอดูได้ นะครับ เป็นโครเมียมด้วยนะครับ ครับเป็นโครเมียมด้วย นี่สายเดิม สายไฟเดิมจะมีอยู่5เส้นนะครับตัวใหม่นี้จะมีทั้งไฟเลี้ยวด้วยนะครับ จะมีทั้งไฟเลี้ยวด้วย สายไฟทั้งหมด7เส้นนะครับจะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เจาะรูนะครับขยายรูเจาะเพิ่มขึ้นไปใหม่นะครับ3รู นะครับ3รูตกแต่งให้เข้าที่ครับ ตกแต่งให้เข้าที่ส่วนสวิตช์เราจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ สวิตช์เขาจะอยู่ที่เดิม สำหรับ124ตัวนี้สวิตช์จะอยู่ที่เดิม นี่ครับ ปลั๊กพร้อมสวิตช์นะครับ ปลั๊กพร้อมสวิตช์เขาจะต้องมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ผ่านิดนึงนะครับ จะต้องผ่านิดนึง อันนี้พับกระจกนะครับสวิตช์พับกระจกก็เป็นของโตโยต้าแล้วนะครับ RL นะครับปรับกระจก นะครับก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ พอดีเลย อันนี้ก็เป็นปลั๊ก2อัน ครับเวลาถอดอะไรก็จะใส่คืนก็ได้นะครับเราไม่ได้เอาปลั๊กทิ้งนะครับปลั๊กของเบนซ์ก็ยังอยู่ อันนี้ปลั๊กตัวใหม่ของเราก็เสียบเข้าไป นะครับ มาชุดไวริ่ง ได้ทั้งหมดนะครับทุกอย่างก็จะเข้าเหมือนเดิม ได้เหมือนเดิมสเปคเดิมได้ทั้งหมดนะครับสเปคเดิมได้ทั้งหมด สเปคเดิมได้ทั้งหมด กำลังว่าโอเค นะครับ ถ้าเรามองข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับ แป๊บนึง โอเค โอเค มาเลย โอเค โอเค ครับ ก็มี1คันนะครับ S500 อีกคันหนึ่งนะครับ ครับ แป๊บหนึ่งครับคุณป้า แป๊บหนึ่งครับ พอดีมีลูกค้ามานะครับ S500 แต่เป็น320ครับ เครื่องตัวนี้ นะครับ เป็น320เผื่อใครอยากได้ อะไรนะครับ เผื่อใครอยากได้อะไรนะครับ คันนี้มี อ๋อ เดี๋ยวนะฮะ มันจะเป็นอะไรนะครับผม โอเค นี่ครับ320นะครับ ตัวแรงนะครับ5สปีดนะครับ ตัวนี้นะครับมาเป็นอะไหล่1คันนะครับ มาเป็นอะไหล่1คัน เป็น5สปีดนะครับ มาเป็นอะไหล่1คัน เพราะรุ่นเก่าๆบางทีก็ หาทำอะไรยากนะครับ ก็เลยต้องยกทั้งคัน เพื่อมาเป็นอะไหล่ นะครับยกทั้งคันเพื่อมาเป็นอะไหล่ นะครับใครอยากได้ชิ้นไหนก็ลองทักมานะครับ แม็ก18นะครับสวยๆนี่ฮะ แม็ก18นะครับ ก็มีอะไรอยู่ C ก็มีอีกคันหนึ่งนะครับมีอะไรอีกคันหนึ่ง เป็นเครื่อง J นะครับ ถอดอะไร ครับอะไรยังอยู่ครบอยู่นะครับ มี C อยู่2คันนะครับอันนี้ถอดไปบางชิ้นส่วน ถอดไปบางชิ้นส่วนแล้ว ครับ มีโดนฝนแรงไปหน่อย นะครับ ไว้เป็นอะไหล่นะครับท่านใดอยากได้อะไหล่นะครับก็ยังมีอยู่นะครับจอไมค์ก็ยังเหลือนะครับจอแอร์ก็ยังเหลืออยู่นะครับ เป็นอะไหล่ นะครับ S500 ก็ ยังเป็นอะไรได้อยู่นะครับ body 140นะครับผม โอเค ขอบคุณครับ เริ่มต้นเบาๆนะครับหลังสงกรานต์ ขอบคุณครับผม